ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าความรักเป็นสิ่งที่หาได้ยากที่สุดนะ ความรักระหว่างคน พ่อแม่ รักลูก เป็นเรื่องธรรมดาทั่วๆไป แต่สามีภรรยารัก กันนี่เป็นเรื่องยากนะ ต้องมีบุญที่ทำไว้แต่ชาติปางก่อน อาเจกเซ้ง กับคุณดวงพรถือว่าโอ้ เป็นบุคคลที่ น่านับถือเป็นอย่างยิ่งนะ ถามว่าเกิดจากอะไร ความรัก ความผูกพัน ความห่วงใย ความเอื้ออารีต่อกัน อยู่ที่ไหนก็ห่วงใยเสมอ มีแค่นี้พอแล้ว คนเรารู้ว่ามีคนห่วงใยพอที่สุดแล้ว มีลูกห่วงใย มีสามีห่วงใย มีภรรยาห่วงใยดีที่สุดบางคนบอกเออไม่ต้องการความห่วงใย ชีวิตจะเหงา ชีวิตจะเศร้า ชีวิตจะไร้ความหมาย เพราะฉะนั้น จึงเป็นครอบครัวที่น่าชื่นชมและอนุโมทนาสาธุการเป็นที่สุด ถามว่าเกิดจากอะไร ความห่วงใยที่มีให้กับกัน และสำคัญห่วงใยกันดูแลกัน อยากกินอะไรก็ดูแลกัน อันนี้กินได้ไหมช่วยกันปอกช่วยกันทำ ช่วยกันนู่นกันนี่ แล้วก็ดูแลด้วยความห่วงใยไม่รังเกียจกัน กินนู่นกินนี่ก็ห่วงใยทั้งหมดทั้งมวลเป็นที่มาของความรักดังกล่าว ความรัก เกิดขึ้น จากหัวใจ จากความดี จากความซื่อสัตย์ จากความจริงใจ จะหารัก กับใครสักคนดูที่ความจริงใจเป็นใหญ่ อาตมาภาพได้มีโอกาสรู้จักทั้งสองท่านนี้ ชื่นชมในความรักของท่าน ชื่นชมในความดีของท่าน ชื่นชมในความเอื้ออาทรของท่านเสมอเสมอเสมอ ใจสบายเบิกบาน ไม่เคยได้รับผลเสียใดๆเลย ไม่เคยหวงสิ่งใดเลย ไม่เคยมีความผิด มีข้อบกพร่องประการใดเลย สำหรับ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีสองท่านนี้ถามว่าเกิดจากอะไรเพราะเขารักกัน เพียงแค่ความรักอย่างเดียว มันยิ่งใหญ่ไพศาล รู้ว่าจะมา รู้ว่าต้องมาเป็นความชุ่มชื่นใจ สังเกตได้ จาก ถ้าหากว่า จะมาจะไป จะผูกพันจะยิ้มแต่เช้าเบิกบานใจเป็นที่สุด ขอให้ความรักของทุกทั้งสองท่านนี้มั่นคงตลอดไปขอให้สุขภาพร่างกายท่านดีดี ขอให้บุญบารมีบังเกิดขึ้นกับเด็กหญิงโบ บุตรสาวผู้เป็นที่รักซึ่งจากไปยังไม่มีวันกลับ ขอให้ทราบพ่อแม่รัก พ่อแม่ห่วงใย หนูอยู่หนใดก็อธิษฐานดลบันดาลให้พ่อแม่มีความสุข แข็งแรงสุขภาพร่างกายดีตลอดชีวิตทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี